โดยในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมงานบุญ พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันรอคอยมาหนึ่งปี กับงานบุญใหญ่ของพุทธศาสนิกชน ในปีนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพมังคลาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานสงฆ์ สำหรับท่านประธานเอกพิเศษ คือกัลยาณมิตรดิฐพงษ์ เรืองฤทธิเดช และกัลยาณมิตรศรีสุภร จาตุรงควนิช ซึ่งกิจกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะเจ้าภาพ และคณะท่านประธานเอกพิเศษเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมี รวมถึงพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่มาร่วมงานบุญใหญ่ครั้งนี้ และก่อนที่จะมาประกอบพิธีทอดกฐิน คณะกัลยาณมิตรได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นกัลยาณมิตรพงศักดิ์วิเตียนี เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ก่อนที่ประธานกฐินจะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน และถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้ผู้แทนยังได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ พร้อมทั้งน้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สำหรับการทอดกฐินสามัคคีของธุดงคสถานลุ่มน้ำฝางในปีนี้ เพื่อนำปัจจัยไปใช้ในการสร้างทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอาคารต่างๆ เพื่อเป็นที่รองรับผู้มีบุญในการทำกิจกรรมงานบุญ ปฏิบัติธรรม อบรมในโครงการต่างๆ และขยายงานพระพุทธศาสนาไปสู่ใจของสาธุชนให้อยู่ในศีลธรรม ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธาถวายไว้ในพระพุทธศาสนา และที่ผ่านมากว่า สิบ ปี ได้ดำเนินงานขยายงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมบุญที่นี่ ก็เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ถ้าพวกเรา ไม่ร่วมกัน ศาสนาเราก็จะเลียวลง แต่นั้นการทำบุญ มันก็จะได้บุญนะครับ แล้วเราได้บุญบุญส่งผล เราก็จะทำอะไรก็จะสะดวกสบาย และอยากจะให้อนุชนรุ่นหลัง นะครับ เชื่อเถอะว่า พวกเราเอาเวลาไปทำอะไร เอาเวลามาสร้าง บุญสร้างกุศล เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ต้องล้วงกระเป๋าทั้งนั้น ถ้าเราล้วงกระเป๋าแล้ว ทำอันสิ่งนั้นเป็นบุญเราก็ได้กุศล ถ้าสิ่งนั้นเป็นอกุศลเราก็ได้บาปนะครับก็สร้างบุญสร้างกุศลกันไป ดีกว่าไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝางนะคะปลื้มกับการกฐินครั้งนี้มากเลยค่ะ เพราะว่า ครั้งแรกที่มาแล้วไม่คิดว่าทุกอย่างจะสัปปายะขนาดนี้มาแล้วบรรยากาศดีแล้วก็ปลื้มในบุญนะคะ เพราะหลวงพี่ท่านได้พูดว่าถึงแม้เราเดินมาไม่ได้ ก็ให้คานมา คานไม่ได้ก็ให้กิ้งมา รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตเป็นเดิมพันจริงๆอะค่ะในการทำบุญนะคะ แล้วเชื่อว่าบุญใหญ่อย่างนี้พลิกชีวิตได้จริงๆค่ะ การที่ทำกฐินนะปัจจัยนะคะ แต่ละศูนย์แต่ละสาขานะคะท่านได้เอาไปทำนุบำรุงนะคะ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะคะ ต่อยอดศาสนาเราให้อยู่มิ่งขวัญของประเทศชาติเรานะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ อย่ารีรอนะคะ ออกมาทำบุญกันเถอะค่ะ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีค่าต่อยอดพระพุทธศาสนาทำให้พระได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับเรา ให้ธรรมะเรานะคะ ศาสนาของเราก็จะอยู่ยั่งยืนไปตลอดค่ะ
การทอดกฐินนี้ก็เป็นบุญใหญ่ซึ่งมีแค่ครั้งเดียวในหนึ่งปี เพราะฉะนั้นก็มีความตั้งใจค่ะ คือถ้าสมมุติว่าอยากจะไปทอดกฐินที่ไหนได้นะคะ ที่มีที่เราทราบเนี่ย ยินดีที่จะไปทุกที่เลยค่ะ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ หน้าที่ของเรานะคะ เราก็ต้องบำรุง บำรุงพระพุทธศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ โดยเฉพาะที่นี่ก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้นะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่า ไกลค่ะ ไกลแต่ว่าหัวใจของท่านเนี่ยเหมือนเพชรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรามาช่วยกัน บำรุงแล้วก็สร้างในสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้นะคะ เราโชคดีค่ะที่ได้เป็นชาวพุทธ อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้รู้ว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้ว มีวัตถุประสงค์อะไร เราเกิดมาเพื่ออะไร เมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องสร้างบารมี ไม่ใช่เกิดอย่างชาวโลกทั่วๆไป ซึ่งเกิดมาแล้วก็แก่เจ็บแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่รู้อะไรในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเราโชคดีแล้วค่ะ